วันนี้มาซื้อกบ ที่ร้านลาบก๋วยเตี๋ยวที่บ้านค้อนะคะ
เข้ามาเลยก็ได้ บ่เข้าก็ได้ มีอัน 250
อ๋อ
มี 200 ซื่อๆ นี่
นี่ 200
ครับ
รุ่นนี้กิโลละ 200
เออ ขายไว้อันนั้น ไว้คำเลี้ยง คำมีผู้ซื้อก็ซื้อ เอาไว้ขายกิโลละ 100 นะ อ๋อ บัดยามใกล้เกี่ยวข้าวนี่นะ ขายไว้อันนั้น เพราะว่า
รุ่นนี้
โลละบาทมันหมดแล้วนี่
รุ่นนี้
รุ่นนี้ 250
250 บาท
250 บาทโลนึง
มันจะได้หลายตัว
เออ มันจะได้หลาย
รุ่นนี้แหละค่ะ
นี่ 300
อ๋อ รุ่นนี้ 300
ได้หลายตัวนี้ แฮงได้หลายตัวนี้ สิได้
ยิ่งตัวเล็กต่อกิโลยิ่งแพง เพราะมันได้หลายตัว
ก็มันได้หลาย มันหลายขึ้น
ตัวนี้ 200 นะคะเนาะ
ครับ 200 ตัวนี้ กินเลยตัวนี้
งั้นหนูเอาตัวนี้เด้อ สักโลหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
วันนี้ซื้อกบไปเลี้ยงค่ะ เอากิโลละ 200 บาท นี่คือขนาดกิโลละ 200 บาท
กินได้ขนาดนั้น
กินได้พร้อมเลี้ยงก็ได้
กินได้พร้อม ใส่แกงหน่อมุกหน่อไม้ได้พร้อม ตายแล้วเด้กิโลนะ